บ่มา บอกคือว่าบ่มาบ่แม่นนี่อยู่ไทยคือว่าบ่มาซั่นดอก
หนูถ่ายวิดีโอหนูถ่ายวิดีโอ
โอ้
วันออกบูธนะคะ
เออ
ก็จะมีการประดิษฐ์ดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ค่ะ
เอาเอาโล่มาฟังเอาโล่มาฟัง
อุปกรณ์แล้วก็จะมียาดมจาก สมุนไพรนะคะ ดอกใบพลับพลึง ก็
เออเออ
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการ ผู้ติดตามเลย เออผู้ติดตามเป็นเลขาเจ้า อันนั้นเป็นประธาน
บรรยากาศนะคะ
เดี๋ยวย้อน
ทั้งหกอำเภอค่ะ
มาเลย
ท่าอุเทนปะวังยาอ่าท่าอุเทนศรีสงคราม
ดูมืดนะ
นาว่า
ไทยบางตอนเช้าจีนดูมืด
นาทม โพนสวรรค์ บ้านแพงค่ะ ในจังหวัดนครพนมนะคะ ช่างภาพเยอะเลยค่ะ
นี่ตาเว้ย
มาชม บูธแต่ละบูธกันนะคะ ในแต่ละอำเภอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อำเภอนาว่า นะคะ อำเภอนาทมนะคะ การชงกัญชาแหล่งเรียนรู้ค่ะ แต่ละ